อย่างเช่นเวลาเราจะจดเราใช้อะไรเขียน มือเราต้องจับอะไร ดินสอเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ดินสอในการจดไหม ใช้ไหมคะ ใช้สินค้าของเราตอนนี้เราต้องการคือ ดินสอเพราะเราต้องใช้นั่นเองนะคะ เมื่อผลิตดินสอเขาต้องทำยังไงบ้างใครรู้บ้าง ตัดต้นไม้ไหม อ้าว ก็นี่ไงก็เป็นดินสออะไรที่เรียนใช้ส่วนมากเป็นดินสออะไรคะ ดินสอไม้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องมีการผลิตใช่ไหม ผลิตเพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้นำมาใช้เพื่อสนองความต้องการนั่นเอง อย่างเช่นนักเรียนประถม 1 ถึง 3ยังใช้ดินสออยู่เขาก็ผลิตดินสอขึ้นมาเพื่อ ให้เราได้ใช้หรือสนองตอบความต้องการของเรานั่นเองแต่ถ้าเราไปอยู่ป. 5ใช้อะไรเขียน ปากกาเขาจะ ดินสอจะใช้สนองความต้องการของเราได้ไหม ได้ไหมคะไม่ได้ก็ต้องเปลี่ยนเป็นอะไรความต้องการของเราเปลี่ยนเป็นอะไรปากกาเพราะฉะนั้นการผลิตเนี่ยก็ต้องขึ้นอยู่กับความต้องการของเราด้วยว่าเราต้องการอะไร เรียบร้อยแล้วเหรอคะ การผลิตก็คือการสร้างสิ่งที่ผู้รับบริการหรือผู้ใช้เนี่ยต้องการ อย่างเช่นวันนี้ เราต้องการตัดผมเราต้องไปที่ไหน ร้านตัดผมแสดงว่าร้านตัดผมเนี่ยเป็นการให้บริการใช่ไหม ใช่ไหมคะเหมือนกันเลยนี่แหละก็คือความต้องการ ถามว่าเราต้องการตัดผมแต่เราไปร้าน ขายข้าวต้มได้ไหม ไม่ได้เราจะได้ตัดผมไหม ไม่ได้นะคะเราก็ต้องดูความต้องการที่มัน การผลิตที่ตรงกับความต้องการของเรานั่นเองนะคะ เป็นความต้องการของเรา เรียบร้อยหรือยัง เรียบร้อยไหม เรียบร้อยแล้ว คนที่เรียบร้อยแล้วทำยังไงดี วางดินสอหันหน้ามาที่จอ อ่านในใจอีกหนึ่งรอบ ว่าการผลิตหมายถึง การทำสิ่งของหรือการให้บริการต่างๆเพื่อตอบสนองความต้องการของเราหรือถ้าสมมุติเราเป็นผู้ผลิต ตอนนี้บ้านใครขายของบ้าง บ้านใครขายอาหารตามสั่ง บ้านใครขายก๋วยเตี๋ยวมีไหม แสดงว่า มีคนบอกว่าบ้านผมให้บริการแสดงว่าแยกออกแล้วว่าบริการกับสินค้าสินค้านี่มันต่างกันใช่ไหมคะบริการคืออะไรเอ่ย ที่บ้านทำอะไร ที่บ้านทำเปิดร้านตัดผมก็แสดงว่าเป็นสถานที่ที่ให้บริการแต่บ้านที่ขายอาหารตามสั่งขายก๋วยเตี๋ยวแสดงว่าเป็นบ้านที่ให้อะไร ขายก๋วยเตี๋ยวขายอาหารตามสั่งเป็นบ้านที่ให้ผลผลิตถูกไหม ถูกก็คือเป็นการผลิตนั่นเอง เดี๋ยวมาดูว่าอะไรบ้างที่เป็นผลผลิต หรือมีผลมาจากการผลิตผลิตมาเพื่ออะไร พร้อมหรือยัง พร้อมแล้วนะคะไปดูกันต่อเลยนะ ในภาพคืออะไร ในภาพคืออะไร สินค้าที่ผลิตมาเพื่อสนองความต้องการไหม ต้องการสินค้าในภาพนี้จัดเป็นปัจจัยสี่หรือไม่เป็น เป็นไหมคะเป็นเพราะในภาพนี้คืออะไร เครื่องนุ่งห่มนั่นเองใครไม่ต้องการเครื่องนุ่งห่มบ้าง ใครไม่ต้องการเครื่องนุ่งห่มบ้างมีไหม ไม่มีใครสามารถไม่ใส่เสื้อผ้ามาโรงเรียนได้ ใครสามารถอยู่บ้านโดยไม่ต้องใส่เสื้อผ้าเลยสักชิ้นหนึ่ง ได้ไหมมีไหม มีไหมยังมีอยู่ไหม ไม่มีแล้วโอ้ยังมีอยู่เหรอไม่มีแล้วโตแล้วอันนี้คือจัดเป็นสินค้าที่จะต้องผลิตมาเพื่อสนองความต้องการของใคร ของเราหรือของคนที่จำเป็นจะต้องใช้ถูกไหมถูกไปดูต่อ มีอีกมีภาพอีก ภาพอะไรดีต่อไป อันนี้เป็นภาพของอะไร สินค้าเหมือนกันผลิตออกมาเพื่อสนองความต้องการไหม ต้องการถ้าย้อนกลับไป เมื่อ 80 ปีก่อนสินค้าชนิดนี้มีความต้องการไหมในตลาด สินค้าชนิดนี้มีความต้องการในตลาดไหมคะ ถ้าย้อนกลับไป 80 ปีก่อนสินค้าชนิดนี้ไม่ใช่ความต้องการของตลาดถูกไหมแต่กลายเป็นอะไร เพราะว่าเมื่อ 80 ปีก่อนเขาใช้อะไรในการคมนาคม เรือ ขาของเราเองถูกไหม จักรยานใช่ไหมคะ แต่ถ้าสมัยนี้เป็นสินค้าที่จำเป็นไหม จำเป็นไหม จำเป็นเพราะส่วนใหญ่มักจะมีกันใช่ไหมคะ มาดูต่อ พร้อมยัง สินค้าชนิดนี้จัดเป็นปัจจัย 4หรือไม่ เป็นหรือไม่เป็น ใครว่าเป็นยกมือขึ้น ใครว่าสินค้าชนิดนี้เป็นปัจจัย 4ยกมือขึ้น ไม่เป็นหรือเป็น ไม่เป็นสินค้าชนิดนี้เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะถ้าปัจจัย 4มีอะไรบ้างนะ อาหาร เครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยแล้วก็ ยารักษาโรค นะคะแต่อันนี้เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเขาเรียกว่าอะไร ยานพาหนะนั่นเองนะคะดูต่อ นี่คือ เป็นสินค้าที่ใช้ในการ อำนวยความสะดวกของตัวเองหรือเป็นปัจจัยสี่ เป็นอะไรนะ อำนวยความสะดวกของตัวเองใช่ไหมคะ ถามว่าอันนี้เป็นสิ่งจำเป็นไหม ไม่แต่ว่าเป็นสินค้าที่ผลิตออกมาเพื่อสนองความต้องการของคนที่อยู่ในสังคมใช่ไหมคะทั้งของเราของเขาของทุกคนในสังคม แล้วแต่ตามลักษณะความต้องการของแต่ละบุคคลใช่ไหม ใช่สินค้าชนิดนี้เป็นปัจจัยสี่หรือไม่เป็นนะ ไม่เป็นนะคะอ้าวดูต่อ และพวกนี้ล่ะเป็นอะไร เป็นสินค้า ที่ เป็นปัจจัยสี่หรือไม่เป็นปัจจัยสี่ ไม่เป็นเหมือนกันแต่ว่าที่บ้านมีไหม ทุกบ้านมีไหม มีใครจะปฏิเสธว่าที่บ้านไม่มีทีวี เป็นเครื่องอำนวยความสะดวกใช่ไหมคะเป็นการให้ความบันเทิงแก่ตัวเราเอง เป็นปัจจัยสี่หรือไม่เป็น ไม่เป็นแต่ว่าเป็นเครื่องอำนวยความสะดวกเป็นเครื่องทุ่นแรงของเรานั่นเองนะคะ พร้อมยังไปต่อหรือยัง ไปต่อหรือยัง ไปเลยนะ โอ้ยอันนี้คืออะไร อาหาร อาหารเป็นปัจจัยสี่หรือไม่เป็น เป็นนะคะอาหารเป็นปัจจัยสี่ และอาหารยังเป็นสินค้าที่มีความต้องการในสังคมไหม เป็นทั้งเป็นปัจจัยสี่ด้วยและทุกคนขาดได้ไหม ไม่ได้แต่ถามว่าอาหารแบบนี้ เราทานกันทุกวันไหม ไม่สิ่งที่ทานบ่อยๆก็จะมีด้านล่างใช่ไหมคะก็คือข้าวใช่ไหม ใช่ไหมใช่นะคะแต่ว่ามันก็แล้วแต่ลักษณะสังคมของแต่ละที่ถูกไหมคะถ้าเราอยู่อีกภาคหนึ่งสมมุติเราอยู่ภาคอีสานตะวันออกเฉียงเหนืออย่างนี้อาหารหลักก็คืออะไรส้มตำเพราะฉะนั้นแล้วแต่นะคะ มาดูต่อมีหนึ่งเหตุการณ์มาให้ดู ยังไม่ต้องจดเลยนะดูอย่างเดียวเลยนะ อันนี้คือในภาพคือรูปอะไร ชาวนาเขาทำอะไรอยู่ หา ในภาพนี้เขาทำอะไรอยู่ รู้จักไหมว่าวิธีการตอนที่กำลังทำอย่างเงี้ยทำอะไรอยู่ในภาพด้าน ซ้าย นี่เขาเกี่ยวเหรอ เขาทำอะไรแบบนี้ บ้านใครมีนาบ้าง เขากำลังทำอะไรเขาไม่ได้ดึงออกเขาไม่ได้ถอนออกแต่เขากำลังปลูกข้าวหรือเรียกว่า ดำนานั่นเอง รู้จักไหมการดำนา รู้จักแล้วทำไมไม่ตอบอ่ะ ตอบไม่ได้ ในภาพนี้นะคะคือลักษณะการดำนาของชาวนาใช่ไหม ใครไม่เคยเห็นการดำนาดูซะนะ เคยเห็นหรือเปล่า หรือว่าผมไม่รู้ครับผมเห็นแต่ข้าวเม็ดขาวๆที่อยู่ในบ้านเลยผมไม่รู้ว่าที่มาเป็นยังไงไม่รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรอีกภาพหนึ่งเขาเรียกว่า รวงข้าวเนี่ยตรงนี้เห็นไหมคะ เคยเห็นไหมรวงข้าว ใครเคยไปนาข้าวบ้าง ใครเคยไปเห็นตอนเขาหว่านนาข้าวบ้าง ดำนาข้าว ดำนาเคยเห็นไหม เคยเห็นแล้วไม่ตอบไม่ได้เนี่ยในภาพเนี่ย อ่านพร้อมกัน อ่านพร้อมกัน